ลิมมาเพืเ่อนเนาะเป็นหว่วงเหื่นอนกลับบ้านมาดึกดดื่นๆดินบบงบงพักก้าโมงสิบโมงอะไรเดรียนี้งานบ่มีบนบงุงเนี่ยจึงเอามาหน่อย มาซื้อปิง้งมาตำตำผับปูนมาเดอ้อมาเดอ้เอแกงเก่เงแกงปลาซูมก่อนปูนปูนชมพักน้ำม,มากินขา้าวกินขา้าวคนเครื่องคนเครื่องเมื่ออาบน้ำก่อนอาบน้ำแล้วเจิ้งสิมากินข้าวยัาางไม่ได้สุกตีเครื่องไป อาบน้ำกมม่อนหนิบมาเพื่อนเนาะเป็นห่วงเหืน่นไปอาบน้ำก่อนไปจุนชิไปกินข,ข้าวกินข้าวกินข้าวอมันขอดเนาะให้อย่างบิวแลนดนนทงไปเแท้ ขค่อยเอาบ่วงเดียวกินเขาน <c oughs> ้าก่อนแล้วเดงขึ้นไปเลยอาบน,น้ำเร็วก่อนไหมอหาให้น้ำหวานเปื้อนให้ไปซ่องหานาา้ำหวานไวมันอาบมาอาบเลยครับ้เนะโอ้โห <c oughs> <c oughs> ลูกกินลูกกับเบื้องยูฮันแม่กินข้าวแล้วกอนใส่ไกเ่เอแม่น,นัยูฮันต้นแม่นังยูฮันเอหน้าแม่นังยูห้าไปบอมตู้เอามานานันหนงยูฮนทไปไปอมตู้น่องอูเอามันันงันเนาะไปแม่กินอไินอไเใจเอา มันบริได้เป็นมวลของแต่ตอนนี้มันว่าอิสระได้จเห็นตัวเป็นได้ไหนใจ เ้าหาเอามาเมื่อเดียวไม่พขอเพลงด้ยน้ำขอก็เป็นสิบแปดคมาพูดนะคำนวดาห้องตกเลยนักข่าวระทรูอยู่คุ่ที่บึงขยงพ่แล้วขาวอ่นมงหาหกมง เมื kind of mm. mm. fruit, okay. không. Huh. Không. ่อง้อนคอยกระโดอยู่นี่กับพวกเจ้ากับโบมานางคือกับโบมาแล้วเควตเป็กใจฟืนใต้แฟรแล้วบอกไปฝากบ่กวงบ่กวงบึงอะไรนี่คือโปรแก้เงินน้ำเขาเขาโทรมารับทามอัดถุนเนี่ยก็จะโทรหาเจ้าแล้วเจ้ามาหยุดเส คื่านเดินหไเเนี่ยท่านเดินหอยหอเมมันจะพรอมมันจงเกตออะกลับบ้านมาดึกดดืๆๆดนประบงบงบบวงพักเก็บพักบ้านเมตุบ้านตู้เหลือมาบรบวงพักบ่งเฉนี่ก่อน สิบโมงสิบนี่ก่อนจึกได้พักอีกอย่างมาในบุมืเอ,อื่นมาไกลออกมาสาบกินเบิหมือนจึงมึงสิบโมงพักกันได้ทุกคนดึกเดือเดินเดินมาบ่งพักสิบโมงเก้าโมงสิบโมงอะไรเลยนี่คันบับ่งตอนนี้แล้วแน่นนั้ดบุเออื่นมาย่าน พักเหี่ยวก่อนแล้วบอกกันเก็บมากิน <laughs> มาก็บมาบุกได้กินโดน เอาต้นนั่นอันนั้นให้เจ้าไปปล,ลุกระวังน่ครับะนั่นตู้ครับบุรพาเโดยพันตู้ 再见，再见。 ต้ซีบ่งบ่ได้สมอเท่าไหร่เขาจะบ่บ่ง,ง,งบ่าก็นุ่งน้องอหมดน้องกี้เขาจะขบ่วออป้อมบ่ได้เก็บมา and look good. หมองพักผักกาศผักซีนา่นน่ะนัานโ่มีบอลบ่งเนี่บนบนยแหละจึงเอามาหน่อย ให้มันติดก่อนเลยสิตัดอันดอกมันออกอันที่เกลนะได้ปะอ,อืมคลิปนี้วิ่งขอตัวลาไปก่อนเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าบายบายสวนผัก